สวัสดีครับต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องบ่าวเอกลั่นทุ่งนะครับ วันนี้นะครับพาทุกคนนะครับมาดูรถไถนะที่หาดูได้ยากนะครับ FORD 5000 นะครับ ยกสูงคันนี้นะครับ นี่นะดูความสูงนะครับ1 ปีนะครับออกงาน1 ครั้งนะครับสำหรับคันนี้นะครับ FORD 5000 ยกสูงนะครับล้อปกตินะครับ ยกแค่ตัวรถขึ้นนะ ใช้งาน ลงลิปเปอร์นะในร่องอ้อย แบบนี้เลย ใช้งานอย่างเดียวนะครับ สำหรับคันนี้ งานไถไม่ได้นะครับ แล้วก็งานดันก็ไม่ได้นะครับ นี่นะยกสูงมาโดยเฉพาะนะครับสำหรับคันนี้พาทุกคนมาดูนะครับ หาดูได้ยากนะครับสำหรับ รถไถ คันนี้นะครับ นี่นะมาแล้ว นี่คันนี้เลย ดูความสูงนะ โอ้ โหสูงจริงฮะ ไปนะครับ ดูนะครับความสูง นี่นะครับ อยู่กับ FORD 5000 นะครับ เจ้าโย่งหาดูได้ยากนะครับรถไถยกสูงแบบนี้นะครับ นี่นะ ตัวล้อปกตินะครับ1 ปีนะครับ ออก1 ครั้งนะครับ กับรถไถแบบนี้นะครับ ใช้งานไถไม่ได้นะครับ ดันไม่ได้ทำมาโดยเฉพาะนะครับสำหรับคันนี้ นี่เลย ยกสูงมาก ดูนะ ความสูง โอ้สุดยอดจริงๆฮะคันนี้ หาดูยากนะ นี่นะครับ อ๋อ โอ้ นี่นะ ไปเลยครับ ฟอร์ด 5000 นะครับ ยกสูง โอ้อ้อยก็สูงนะฮะต้องใช้รถ ประมาณนี้นะครับในการ ทำหญ้า ในร่องอ้อยแบบนี้นะดูอ้อยนะครับ อ้อยสวยมากนะครับ แปลงนี้ นี่นะครับ มาแล้วครับเราอยู่กับ FORD 5000 นะครับ ยกสูงคันนี้นะครับ นี่นะ ใช้ในงานลงริปเปอร์นะครับเกาล่องอ้อยนะครับ นี่นะคันนี้เลยดูนะความสูงของเขานะครับ ก็ประมาณสัก3 เมตรได้นะ นี่นะมาแล้วนะครับ สูงจริงครับคันนี้นะครับล้อปกตินะครับไม่ใช่ล้อโยกนะแต่ยกตัวรถนะครับขึ้นสูง นี่นะครับมาแล้วครับ โอ้คันนี้สูงจริงๆดูนะ คนขับอยู่ด้านบนเลย โอ้สุดจริงครับคันนี้1 ปีนะครับออกมาใช้งาน1 ครั้งสำหรับคันนี้นะ นี่นะความสูง ใช้หน้างานเดียวนะครับก็คืองาน ลงริปเปอร์นะ ในร่องอ้อยแบบนี้เลย งานไถไม่ได้นะครับแล้วก็งานดันก็ไม่ได้นะ คันนี้นะหาดูได้ยากนะครับยกสูงแบบนี้นะครับ หลายๆคลิปนะครับผมก็ ถ่าย ให้ดูนะครับ ที่ใส่ล้อโยกนะครับแต่คันนี้นะครับล้อปกติเลยนะครับยกแค่ตัวรถนะครับขึ้น นี่นะ โอ้สูงมาก นี่นะสูงทีเดียว เราอยู่ในแปลงอ้อยนะ ทีมงานไล่ลมเหนือนะ คันนี้เลยดูนะครับ ความสูง นี่นะล้อปกตินะครับยกแค่ตัวรถขึ้นนะครับ โอ้ สุดจริงครับคันนี้ นี่นะเดี๋ยวดูใกล้ๆกันครับ มาแล้วครับ สูงมากนะคันนี้ นี่นะ ดูความสูง โอ้ ไปแล้วครับ งานเกาล่องอ้อยนะครับ นี่ฮะลงริปเปอร์ ด้วยรถยกสูงแบบนี้นะครับอ้อยสูงนะครับก็จะทำแบบนี้ ดูนะ ไปแล้วฮะ ดูความสูงของเขานะครับโอ้โห แจ่มเลยคันนี้นะฮะ ดูนะครับ Ford 5000 ตัวโยงเลย หาดูได้ยากนะฮะจริงๆเลย เพิ่งเจอคันนี้คันแรกนะครับนี่นะ ดูความสูงนะ นี่เลยดู มาแล้วครับ นี่นะฮะ ไปนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็พาทุกคนนะครับมาดูเจ้าโย่งนะ Ford 5000 ยกสูงคันนี้นะครับใช้ในงาน เก่า ร่องอ้อยนะฮะ1 ปีนะครับออกงาน1 ครั้งสำหรับคันนี้เลยหาดูได้ยากนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ